สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ แน่นอนมาพบกับเก่งกี้ก็พามาพบกับรูปแบบการตกแต่งอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ นี่เลยในรถรุ่น Next Gen Ranger Cab XL Plus ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ น้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะ 79,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พาชมนะคะ รอบคันวันนี้สำหรับรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนั่นเองนะคะ เริ่มจากด้านบนเลย ด้านบนนะคะ ก็ติดเป็นสกู๊ปค่ะ ทรงฟิตนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ดูดุเท่ๆนะคะ สไตล์ออฟโรดแบบนี้เลย ถ้าท่านใดชอบก็จัดไปเลยค่ะ คุมโทนค่ะ วันนี้ก็สีสกู๊ปนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถ และตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปม้ามัสแตงค่ะ สีสัญลักษณ์เลือกเป็นสีแดง ในส่วนของสัญลักษณ์เลือกได้นะคะ ต้องการจะมีสัญลักษณ์หรือไม่มีสัญลักษณ์ก็ได้ ในส่วนของสัญลักษณ์ก็จะมีม้ามัสแตงค่ะพี่ๆมีวัวกระทิงแล้วก็รูปแรดนั่นเองนะคะ ขยับมาค่ะ นี่รายละเอียดเก็บทุกรายละเอียดเลยค่ะ ติดสติกเกอร์นะคะ บนฝากระโปรงคำว่า Ranger แบบนี้ สีสติกเกอร์สามารถเลือกได้นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสีเทานั่นเอง และสำหรับอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ที่เลือกตกแต่งในวันนี้นั่นก็คือตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ คุมโทนค่ะ รับกันกับตัวสัญลักษณ์ด้านบนเลยค่ะ เลือกอักษร FORD สีดำและตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้ค่ะ ตัดกันกับกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ มีไฟ LED ด้วยนะคะ 3 จุดนั่นเองสำหรับไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เป็น multi reflector นะคะ จากโรงงานเลย มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาจากโรงงาน เสริมความโดดเด่นไฟหน้าค่ะ ด้วยการติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านั่นเองสำหรับครอบไฟหน้าชิ้นงานน้องเป็นสีดำด้านนะคะ กันชนหน้าและชายกันชนค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยเดิมๆแล้วรุ่นนี้น้องไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ วันนี้เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ เวลาไปเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองติดให้กับคุณลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ หล่อรอบคันจริงๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เพิ่มเติมใน2ตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ มีหมุดสีเงินด้วยนะคะ หมุดไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ พี่ๆเจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เก็บงานอย่างดีแน่นหนาแน่นอนไม่ต้องกลัวหลุดนะ สำหรับล้อบ้างค่ะล้อนะคะลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะเป็นแม็กขนาดรอบวง 18 นิ้วนั่นเองแม็กที่ลูกค้าเลือกก็เป็นแม็กมาเวลนะคะหน้าดำคลิป milling ตัด milling สีม่วงแบบนี้เลยสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะในส่วนของตัว milling มีสีแดงสีเงินนะคะหรือจะเป็นดำล้วนก็เลือกได้ค่ะจับคู่กับยาง AT ค่ะซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่265ค่ะ60 R18 ค่ะ แก้มข้างค่ะตัดด้วยสีดำค่ะพร้อมคีบระบายความร้อนกระจกมองข้างค่ะบานใหญ่ๆเลยทัศนวิสัยในการมองดีมากๆเลยค่ะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสำหรับด้านบนหลังคาค่ะเพิ่มเติมนะคะอันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะทำให้รถดูเท่บึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และกันสาดค่ะวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแต่งนะคะก็4ชิ้นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเวลาไปจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นั่นเองนะคะประโยชน์ของเจ้ากันสาดนะคะเบ้ารองมือเปิดค่ะสีดำด้านนะคะป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือและยังรับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านมาจากโรงงานด้วยและสติกเกอร์สวยๆนะคะรอบคันนะคะตั้งแต่ด้านข้างนะคะไปถึงด้านท้ายกระบะเลยที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะลูกค้าเลือกนะคะแล้วออกแบบเองหรือเก่งกี้มีให้พี่ๆเลือกนะคะหรือจะเลือกเป็นรูปแบบที่เก่งกี้ส่งให้หรือพี่ๆจะออกแบบก็ได้หมดเลยค่ะแจ้งได้เลยและด้านท้ายกระบะนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมนั่นก็คือ roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นั่นเองรุ่นนี้ยอดฮิตเลยค่ะเพราะเขามีห่วงยึดตัวนี้นะคะเพิ่มเติมให้เวลาเผื่อเพิ่มในส่วนของตัวตะแกรงขนสัมภาระนั่นเองค่ะแล้วก็คันนี้ค่ะมีตัวบันไดเหยียบนะคะขึ้นท้ายกระบะให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมในส่วนความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาบรรทุกของนะคะด้านท้ายขึ้นกระบะไม่ได้จะได้เหยียบบันไดขึ้นนั่นเอง เสริมความโดดเด่นให้กับไฟท้ายนะคะใส่ครอบไฟหน้าแล้วไฟท้ายต้องมีนะนี่ตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายก็มีมาให้ชิ้นงานเป็นเหมือนครอบไฟหน้าเลยเป็นสีดำด้านนั่นเองและด้านท้ายค่ะหล่อทั้งคันจริงๆบอกเลยด้านท้ายวันนี้ก็จัดเต็มเลยค่ะสำหรับฝาท้ายนะคะใส่ตัวครอบฝาท้ายเข้าไปชิ้นงานเดิมเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลยนะคะมาพร้อมกับอักษร FORD แต่วันนี้จำได้ไหมเอ่ยตัวกระจังหน้านะคะก็เลือกเป็นสีดำและขอบสีแดงนั่นเองก็รับกันกับตัวกระจังหน้าเลยเว้าในส่วนของตัวโลโก้ Ford ด้วยนะคะและก็ยังไม่พอค่ะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะตัวนี้เดิมๆแล้วมาจากโรงงานเป็นปั๊มคำว่า Ranger เท่านั้นนะคะแต่อันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นตัวอะคริลิกนั่นเองคำว่า Ranger แบบนี้ทำให้ฝาท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ค่ะแล้วก็สำหรับกันชนท้ายค่ะตัวชายกันชนก็คือเป็นสีดำนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าสวยเท่รอบคันเลยนะคะ รูปแบบการตกแต่งแบบไหนที่พี่ๆชอบนะคะ อย่างเช่นถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ สามารถส่งรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบนะคะ แล้วก็พูดคุยในส่วนของตัวรายละเอียดโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ สามารถพูดคุยกับเก่งกี้ได้นะคะ ในรายละเอียดต่างๆ ที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ID Line ค่ะ แล้วก็เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ทุกรุ่นทุกรูปแบบการตกแต่งนะคะ ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นั่นเองสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย